ช่วงนี้ก็คือไปอยู่บ้านแม่ชมกันใช่ไหมคะ
เอ่อท่านหนึ่งครับผม เพราะว่าคือช่วงช่วงที่ผ่านมาผมไปอยู่เชียงใหม่ประมาณสองเดือนครับเพราะว่ามีถ่ายเรื่อง The Bright เนี่ยครับแล้วก็มีถ่ายเรื่องการุณยฆาตด้วยสองเรื่องครับผมที่นู่นก็เลยแบบใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่ครับผมส่วน
ก็คือกลับกลับบ้านเลย
ก็กลับบ้านเลยย้ายสำมะโนครัวไปนู่นหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าพนักงานเออเขาเรียกนักแสดงคนอื่นเขาพักโรงแรมแต่เรานอนบ้าน
ผมนอนบ้านครับเพราะว่าอ่าไม่ค่อยได้ใช้เวลากับคุณแม่ด้วยครับก็เลยแบบพอกลับไปครั้งนี้ก็เลยอยากจะอยู่กับคุณแม่ให้เต็มๆอะไรเงี้ยรวมถึงแบบก็ย้ายน้องแมวสองตัวไปที่เชียงใหม่เลยอะไรเงี้ยครับก็เลย นอนบ้านดีกว่าครับผม
ค่ะแล้วเป็นไงคะได้อยู่ได้ใช้สเปซในบ้านเต็มๆสักที
ก็ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันก็มันก็จะมีวันที่อ่า วันที่เบรกจากกองด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะ เหมือนออกไปกินกาแฟแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ ครับผม
ร้านร้านอาหารเป็นไงคะร้าน
ร้านอาหารก็ดีครับช่วงนี้ก็คนเข้าเรื่อยๆครับผม ก็ใครที่ยังไม่เคยไปนะครับก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับผมชื่อร้านว่าพาลินะครับ
อ่าอันนี้คือทำมานานแล้วใช่ไหม
เปิดมาน่าจะประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วครับผม
ค่ะ
ใกล้แหละ
มัน
อ่า
ครับผม
มันเป็นแนวอะไรนะ
มันเป็นเอ่อ Japanese fusion ครับผมก็คือจะเป็น อาหารออกไปทางญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าเราก็จะใช้วัตถุดิบที่เป็น local เกือบทั้งหมดเลย
แทงเรียกร้องว่าต้องมาเปิดในกรุงเทพบ้างไหมอะไรอย่างงี้
มี plan มี plan ครับผมก็ปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีหน้าแล้วแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว
ก็คือคือเราตั้งใจว่าคือร้านเราอะอยากให้มันมีบรรยากาศที่มัน home homey แล้วก็เข้าถึงง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอ่า sizing ของตัวร้านที่จะมาเปิดที่กรุงเทพก็อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้ววัตถุดิบที่บอกเมื่อกี้บอกถ้าของที่เชียงใหม่เป็นวัตถุดิบ local แล้วที่นี่
local เหมือนกันครับ
ก็คือไป
ก็คือก็คือจะยกเมนูจากที่นู่นมาแล้วก็มีเมนูพิเศษที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้พูดไปก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยว
เอามา
แต่
วางแผนดีๆครับผม
ค่ะก็คือร่ำรวยเนาะโอเค
ใช่
ล่าสุดก็เพิ่งถอยรถมาด้วยป้ายแดง
สา
อ๋ออะไรครับ
เออ
ถอยรถป้ายแดงมาไม่
ถอยรถ
รถลูกค้าครับลูกค้าให้มาขับ
เอา
เอาเหรอเอ็นดูมากแต่หลายคนโฟกัสเลขทะเบียนนะคะ
เลขทะเบียน
อะไรนะครับ
เลขทะเบียนอะไรเอ่ย
เลขทะเบียนจำไม่ได้ครับ
ไปดูในโพสต์
คนโฟกัสไงคนก็โฟกัส
ในโพสต์ในโพสต์ครับเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยไหมครับ
อ่า
ก็ถูกก็ถูกกับผม
จริงแต่ว่าแคมเปญนี้ก็คือสองคนเลยน่าจะของเหลิงด้วยเขาก็ได้เป็นแบรนด์แบรนด์นี้เหมือนกัน
เออ
แบนแอม
ใช่ครับใช่ครับเอ่อไม่ไม่ได้เชิง brand am ครับเรียกเรียกว่าทำงานร่วมกันดีกว่า
อ่า
อ๋ออ่ะอ่ะช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกเราไปอยู่เชียงใหม่ต้าเหนิงไปอยู่บ้านแม่ชมนะคะหรือไง
ใช่ครับก็ช่วงช่วงนี้เอ่อต้าเหนิงก็ไปหาน้องเกลบ่อยสายฟ้าพายุบ่อย
ค่ะ เออเป็นไงบ้างคะ
มันมีช่วงที่เขาที่ลีต้าเขามาคือเราก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับ
เขาเล่าอะไรให้เราฟัง
ก็ไม่ได้เล่าอะไรนะครับผมก็คือ เหมือนกับว่าปกติเขาก็จะไป hang out กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยได้ไปกับพวกเขาเพราะว่าผมก็ค่อนข้างเกรงใจอะไรเงี้ยทั้งทั้งฝั่งแม่ชมด้วยแล้วก็ฝั่งเพื่อนของผมด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ว่าเราก็ไปบ้างอยู่ถ้ามีโอกาส
ก็ถ้าได้มีโอกาสเจอน้องเกลบ้าง
อ่าโดนตกไหมคะโดนตกไหมคะ
น้องตกน่ารักมาก
อ๋อ
น้องน้องเกลเป็นเด็กที่แบบน่ารักมากแล้วก็แบบ
ค่ะ
เวลาอยู่ด้วยแล้วเราก็จะมี energy ที่ล้นเหลืออะไรเงี้ยแล้วน้องก็เป็นเด็กที่แบบ
ค่ะ
ชอบ แบ่งปันชอบแบ่งขนมให้ชอบแบ่งของเล่นให้เล่น
ค่ะยิ้มธุรกิจไหมคะเวลาเจอเจเจยิ้มธุรกิจไหม
อะไรนะครับ ยิ้ม ยิ้มน่ารัก ยิ้มน่ารักครับผม
แล้วเราเรียกพี่เจว่าอะไรคะเรียกตอนหนึ่งเป็นเพื่อนเราเจเจเป็น
ก็เรียกว่าพี่เจนะปกติใช่ แต่น้องน้องน่ารักมากแต่ว่าคือผมก็ตัวส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโอกาสได้แบบไปเจอกับต้นเหนิงอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าบ่อยเท่าต้นเหนิงไหมก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
ค่ะ
ก็คือเขาเขาเขาว่างคือเขาอยากจะไปหาเจในเกล
ก็ส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้หนึ่งเวลาว่างก็จะไปเจอพี่พลอยชวาแล้วก็พี่ชมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่ไปเจอพี่ชมก็จะได้เจอกับ น้องน้องบิงเกลแล้วก็น้องสายฟ้าพายุหนึ่งก็จะค่อนข้างแบบว่าเล่นกับเด็กแล้วเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วด้วยก็เข้ากับเด็กง่าย
ก็คือว่าเป็นจุดฮิวใจเขาไหมเขาบอกว่าไปแล้วแบบมันรู้สึกแบบใจฟูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เขาไป
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดูแบบเออมีความสุขเวลาได้อยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถามต่อมา อยากจะมีน้องของเราเรียกเลี้ยงเองเลยไหมคำถามยอดนี้ตามติดติด
อีกนานอีกนานครับอีกนานครับผม
เออ
ค่ะเราเรามี
คือตอนนี้ก็โฟกัสที่งานก่อน
ค่ะ
ยังไม่มีแผนครับผม
ไม่เขาเขาไม่มีมาพูดเลยเหรอเฮ้ยเธอนะเราแบบ น่ารักว่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจังนะอะไร
รักเด็กเออเด็กน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีนะก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์อะผมว่า
อย่างเงี้ยเนาะ
เพราะว่าตอนตอนนี้เราทั้งคู่ก็แบบต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานไปก่อนแล้วด้วยความที่
ค่ะ
เอ่อ แต่พอถึงเวลาผมว่ามันก็คงแบบถึงเวลาของมันเองแต่ว่าแค่ตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่
ค่ะอัปเดตความข้างรักข้างใจหน่อยค่ะจะมีมาให้ดูไหมคะในโซเชียล
มีอะไรนะครับ
ความข้างรักอ่ะมันจะมีมาโชว์ไหม
เอ่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราเราไม่คู่เรามันไม่ใช่คู่ที่แบบว่าเหมือน ลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปเองครับหมายถึงว่าถ้าเดี๋ยวอยากลงเดี๋ยวเราก็คงจะลงกันหรือว่าถ้ามีโอกาสที่เราได้ถ่ายรูปด้วยกันก็อาจจะ
อ่า
อาจจะลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เราไม่ได้แบบว่าเอ้ยเธอลงรูปกัน
อ่า คอนเทนต์มันใจ
เอ่อคอนเทนต์อะไรเงี้ยไม่ไม่เราไม่ใช่คู่แบบนั้น
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเรา
ทำงานเยอะบอกว่าละเกียดก็ดี
เราทำงานเยอะใช่ครับแล้วก็ด้วยด้วยความที่พอเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ มีเวลา เจอกันอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานของออฟฟิศส่วนใหญ่แล้วก็ ไปกินข้าวด้วยนั่นนี่มันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอ่ะใช่
อ่า
ยังยังไม่ค่อยเจอกันหรืออะไรเงี้ยเขาแบบมีงอนแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนอะแบบมีอิดออดไหม
ก็
ก็ไม่นะครับด้วยความความที่มัน มันอยู่กันเหมือนเพื่อนสนิทกันไปแล้วครับมันก็เลยแบบเออก็ต่างคนต่างแบบคอย support แล้วก็แบบก็คอยถามไถ่กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันแบบ มันหวานแบบหวานหวานตลอดเวลาไหมมันก็ไม่แล้วแต่โอกาสและเวลา
แต่วันเกิดหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมาเนาะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็เห็นลงรูปอยู่
ครับผม ก็ลงรูปครับผมแต่ว่าเหมือนผมจำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นได้อยู่ด้วยกันไหมเพราะว่าผมติดงานด้วยใช่
ของขวัญละจ๊ะเขาบอกมาเลยจ้ะ
ของขวัญ ของขวัญปีนี้ไม่ได้ให้ครับเพราะว่าติดงานแล้วก็แบบเหมือนพอเวลามันผ่านไปแล้วอะก็ยังไม่ได้แบบซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว เจเอาอีกแล้วไม่กลัวไม่กลัวเหนืองอนหรอเออ
เป็นเรื่องแล้ว
หนึ่งหนึ่งรู้ว่าหนึ่งรู้ก็คุยคุยกันตลอดใช่
เขาก็จะบอกว่าไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วอย่างเงี้ย
มันก็ไม่คือมันมันไม่ได้คุยกันเลยอะเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าผมถ่ายหนัง
อืม
กับเอ่อซีรีส์ด้วยอะครับแล้วอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยทั้งทั้งแบบผมไม่แน่ใจวันเกิดนะแต่ว่าวันเกิดผมเนี่ยผมก็อยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบเราทั้งคู่ก็เลยข้ามเรื่องวันเกิดกันไปเลยอะไรเงี้ยใช่
แล้วก็จะมีชดเชยไหมคะหลังจากนี้
ก็ เดี๋ยวก็อาจจะมีครับครับผม
มีแผนไปเที่ยว
งบไว้ที่กลาง
ด้วยการจัดทริ
บ้างอะไรเงี้ยหรอ
หน้า
ปด้วยการจัดทริปไปเขา
แพลนเที่ยวก็ยังไม่มีครับตอนนี้ใช่
ตอนนี้งานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่าเจเจอ่ะ
หมายถึงว่า
ชีวิตแบบช่วงนี้อะค่ะแบบงาน เต็มที่เรา
ก็ ก็ถือว่าเป็น priority ระดับต้นๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแบบด้วยด้วยความที่ช่วงช่วงที่ผ่านมาเรา เราใช้เวลาไปกับการ การทำบริษัทค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ได้มาทำในสิ่งที่มันเป็น passion ของเราก็คือเรื่องของเพลงแล้วก็การแสดงเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะช่วงนี้กับช่วงหลังจากนี้ไปอ่ะเราก็จะลุยงานในในส่วนที่เป็นความชอบของเราให้มันเต็มที่ รวมถึงแบบเรื่องของธุรกิจที่จะทำในอนาคตเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือแม้กระทั่งแบบ เดี๋ยวกำลังจะมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเยอะนะครับ
แต่ว่าความรักไม่ละเลยนะพี่เนาะ
ความรักก็เหมือนเดิมครับเรื่อยๆครับผม คู่ซีครับ
เหนื่อยไหมกับกับอายุประมาณนี้แต่ว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วคือแบบธุรกิจเยอะแยะไปหมดเลยเหนื่อย
ผมว่ามันมันก็เป็นธรรมดาแหล้วที่มันเหนื่อยเพราะว่าแบบคือกว่าก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันก็อย่างที่หลาย ๆ คนเขาก็พูดกันว่ามันก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ เราอยากจะสำเร็จใน อะไรสักอย่างหรือว่าอยากสำเร็จในแบบที่เราตั้งไว้อะเราก็ต้องลงแรงแล้วก็ลงใจกับมันแล้วก็ด้วยความที่ผมว่าช่วงอายุ ยี่สิบแปดอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมด้วยอะมันมันน่าจะเป็นกันทุกคนตรงนี้ว่าแบบตอนนี้เราจากวัยรุ่นเรากำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบช่วงนี้มันก็ค่อนข้าง
ครับ
ค่อนข้างยากในเรื่องของงานด้วยแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยที่แม้ก็ต้องแบบเออค่อยๆโตเป็นผู้ใหญ่
แต่คือไม่ว่าไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่ว่าคือยังไงก็ไม่ทิ้งงานเพลงก็ต้องทำควบคู่กันไปเพลงนี้แน่นอน
ก็ก็ ก็มันมันก็เป็นความชอบของเราอะครับผมก็คงทำไปเรื่อยๆครับ
เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บ
ผมว่ามันมันจะเป็นมันจะเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวก็ไม่เชิงครับผมเพราะว่า เหมือนเราผมอย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้แบบช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มทำงานมาจนถึงตอนเนี้ยเป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสิบสองปีเนี่ย เราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยเพราะเราโฟกัสแต่งาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่แบบ นอกจากงานการแสดงที่เราชอบ แล้วก็เราทำมันเป็นระยะเวลานานตอนนี้มันถึงเวลาที่เราเราจะ explore สิ่งใหม่ๆแล้วว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่
ประมาณนี้
ครับ